สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ FC ทุกท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลายเลิศลักษณ์นะคะ วันนี้ไม่มีควาญนะคะ ถ้าจะรอพี่อ้นก็ค่ำ ควาญหนึ่งคนกับช้างสองตัว โอ้ เจ๊ลำเขาเดิน โอ้ ท้องใหญ่กว่าแม่นิโคอีก ไม่ใช่ลักท้องหรอบอก โอ้ ดู ดู ดูเต้า เต้าใหญ่มากเลย ดูนะคะ ท้องยังกับ โอ้ ไม่ใช่เจ๊ลำท้องบ่ ท้องใหญ่มากเลย ท้องเหมือนกันเลย ช้างท้องเดินผ่านกัน <laughs> ระหว่างเจ๊ลำกับเจ๊นิโคใครจะออกก่อนกัน <laughs> แต่ท้องเจ๊ลำใหญ่มาก เต้าก็ใหญ่ อ้วนจริงๆ รู้สึกว่านางอ้วนมากนะเจ๊ลำ บ่แม่นเจ๊ลำลักท้องบ่ <laughs> ว่าแม่นิโคเราท้องใหญ่แล้วยังไม่เท่าเจ๊ลำเลย เจ๊ลำใหญ่มาก ดูข้างหลังออกเหมือนแฝดเลย เออ เออ หญ้าเพิ่น กินหญ้าลูกไผ่อีกแล้ว ไปแล้ว ไปแบบไม่รอลูกเลย เห็นแม่ขนุนอาบน้ำไม่ใช่จะแวะไปหาเขาอีกหรอบอก แม่ขนุน แม่ขนุน แม่ขนุนทักทายแม่นิโคกับพี่เลิศ ถ้าลูกสาวเขาอยู่ก็คงจะตัวใหญ่กว่าพี่เลิศนะ เพราะว่าพี่กฐินเขาอ้วนตั้งแต่เล็กๆ อันนี้ทับเหมือนกันนะคะ ผสมพันธุ์เหมือนกันแต่ยังไม่ติด รุ่นเดียวกันกับพี่เลิศ โอเป็นพี่อยู่ เพราะว่าเขาเกิดปี 59 พี่เลิศเกิดปี 60 แม่ขนุนเขามีลูกหนึ่งตัวหนึ่งเชือก แต่ถ้าได้เลี้ยงอยู่ด้วยกันก็คงจะเป็นสาว ไม่ใช่จะหาผู้บ่าวให้ละบอก เพราะว่านางก็ 9 ปีแล้ว โอ้โห กินยาเพิ่น เราก็จะนวดขาทุกวันนะคะแม่ๆ ฝากผลไม้พี่เลิศด้วยนะคะ วันนี้พี่เลิศไลฟ์ผลไม้เหมือนเดิมนะคะแม่ๆ แต่พรุ่งนี้แม่อั้นก็จะได้ไปนอนอยู่ที่บ้าน เพราะว่าคุณตาท่านเสียแล้ว ไปนอนจนกว่าถึงวันอังคาร ถึงจะได้กลับ พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้กินงานวันเกิดใบข้าวเสร็จ แม่ก็จะไปกลับบ้าน ไปงานขาวดำ นางก็จะเดินประมาณนี้นะคะ นางก็จะเดินประมาณนี้ ไม่รู้ว่าอ้นจะไลฟ์ให้แม่หรือเปล่านะคะ แต่คิดว่าคงไม่ไลฟ์ให้หรอก ถ้าแม่ไม่อยู่ก็เลิศก็ไม่ได้กินผลไม้ โอ้ สร้างผู้ใดล่ะ กินอ้อยค่าย ดูแล้ว ขาพี่เลิศก็เริ่มดีขึ้นนะ ตบมาข้างใน ถูกแสงแดดตัวแดง แดงมาก เริ่มจะแวะอีกแล้ว กอหญ้าคนไหน แวะทุกเส้นทางที่เป็นกอหญ้า มา มา มาลูกมา เดินไปอ้อมไป เราก็เดินอย่างนี้ทุกวันนะแม่ๆ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้น้องเลิศลักษณ์ด้วยนะคะ เพราะว่าน้องต้องบริหารขา เราก็บำบัดไปเรื่อยๆ กว่าจะหายเนาะ เวลาเป็นเป็นเอาวันเดียว เวลาไม่เป็น เวลาเป็นแล้วรักษายากมากกว่าจะหายนะคะแม่ๆ เราก็ต้องทำใจ ดูแก้มเขา แก้มคุณนาย แก้มไข่เอาปะ ตะเลาะตะและ เหมือนลูกชายเขาก็แก้มไข่ ใกล้จะดีแล้ว ใกล้จะดีแล้ว อีกนิดเดียว หาพี่ปะ ไป พี่วาวา พี่วาวานะนี่ เป็นพี่พี่เลิศนะคะ นี่ ลูกพ่อทอง ลูกพ่อทองคำ อันนี้ลูกพ่อดอยคนหล่อ หนุ่มหน้ามนคนรูปหล่อ คือพี่เลิศ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ๆ FC ทุกๆ ท่านนะคะ ที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตาม ให้น้องเลิศลักษณ์ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็หนึ่งกำลังใจ รักเลิศลักษณ์น้อยๆ แต่ขอให้รักนานๆ เก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อแม่ๆ ทุกๆ ท่านด้วยนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ